ธนาคารเวลาจิตเวชชุมชนศิริราชพยาบาล สถานการณ์ผู้ป่วยสุขภาพจิตในประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะโรคซึมเศร้าและวิตกกังวล อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยยังคงขาดแคลนบุคลากรด้านสุขภาพจิต เพื่อให้การให้บริการดูแลสุขภาพจิตอย่างทั่วถึง การกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านของผู้ป่วย มีความสำคัญอย่างมาก เพราะสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดีขึ้นนอกจากนี้การติดตามดูแลเยี่ยมบ้านผู้ป่วยเป็นสิ่งจำเป็น เพราะช่วยให้มั่นใจว่าผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และสามารถปรับตัวกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีแนวทางการดูแลผู้ป่วยด้วยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อติดตามอาการ และช่วยให้การรักษาพยาบาลมีความต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยจัดทำเป็นโครงการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่บ้าน ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าว สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการธนาคารเวลา ที่มุ่งส่งเสริมให้คนในสังคมได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือดูแลกันโครงการจัดประชุมร่วมกับคณะทำงาน เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องธนาคารเวลา และสร้างการมีส่วนร่วมในการหาแนวทางที่เหมาะสมกับบริบทการดำเนินงาน โดยมีการลงพื้นที่ภาคสนาม ทดลองดำเนินกิจกรรม เป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ตลอดจนประชุมติดตามการดำเนินงาน จนสามารถขับเคลื่อนให้เกิดพื้นที่นำร่องสำหรับพัฒนาการทำงานของธนาคารเวลา โดยมีข้อตกลงร่วมกันดังนี้ สมาชิกที่ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพและสอบผ่านเท่านั้นที่จะสามารถเป็นผู้ให้บริการได้ สมาชิกผู้ให้บริการต้องเซ็นยินยอมอยู่ภายใต้ข้อตกลงการรักษาความลับของข้อมูลผู้ป่วย แนวคิดการพัฒนาการดำเนินงานธนาคารเวลาจิตเวชชุมชนศิริราชพยาบาล ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เห็นความสำคัญของการสร้างเครือข่ายทางสังคมในชุมชน และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิตชุมชน จึงนำแนวคิดธนาคารเวลาเข้ามาช่วยเสริมงานเยี่ยมบ้านผู้ป่วย ตามโครงการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่บ้าน ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องความปลอดภัยในการเดินทาง ทีมต้องมีนักสังคมสงเคราะห์อย่างน้อยสองคนต่อการลงพื้นที่ ทำให้ไม่สามารถลงพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง ในกรณีที่ทีมต้องปฏิบัติงานประจำ การขอรับบริการจากสมาชิกธนาคารเวลามาช่วยทีมเยี่ยมบ้าน จะทำให้งานจิตเวชชุมชนมีความคล่องตัวมากขึ้น และช่วยให้การรักษามีความต่อเนื่อง ผู้ป่วยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการนำแนวคิดธนาคารเวลาเข้ามาเสริมงานนี้ จะสนับสนุนการทำงานจิตเวชชุมชนของภาควิชา และเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม และยังสามารถนำไปสู่การขยายผลแนวทางการดำเนินงานธนาคารเวลา ในรูปแบบโรงพยาบาลหรือหน่วยงานสาธารณสุขอื่นๆต่อไป สถานที่ตั้ง ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล การสะสมเครดิต หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง เครดิต จำนวนสมาชิก สามสิบหก คน กระบวนการจัดตั้งธนาคารเวลาจิตเวชชุมชน ศิริราชพยาบาล ตามหลักการกระบวนการจัดตั้งธนาคารเวลาจิตเวชชุมชนศิริราชพยาบาล มีทั้งหมด เก้า ขั้นตอนคือ หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจแนวคิดธนาคารเวลาให้กับแกนนำ และกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานธนาคารเวลา สอง จัดตั้งคณะทำงาน เตรียมการจัดตั้งธนาคารเวลา สาม กำหนดรูปแบบ เกณฑ์ กติกา โครงสร้าง สี่ ขออนุมัติจากผู้บริหารองค์กร ห้า ประชาสัมพันธ์และเปิดรับสมัครสมาชิก หก ปฐมนิเทศและอบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิก เจ็ด ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยน แปด เสริมพลัง เก้า ติดตาม ประเมินผล และถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระบวนการแลกเปลี่ยนเครดิตของธนาคารเวลาจิตเวชชุมชนศิริราชพยาบาล ธนาคารเวลาจิตเวชชุมชนศิริราชพยาบาล มีรูปแบบการแลกเปลี่ยนเครดิตบริการแบบองค์กรกับบุคคล มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง องค์กรประกาศขอรับบริการ โดยประกาศผ่านไลน์กลุ่ม สอง สมาชิกแจ้งตอบรับให้บริการทางไลน์กลุ่ม สาม ดำเนินกิจกรรมตามบริการที่ร้องขอ สี่ ผู้จัดการธนาคารเวลาลงบันทึกเครดิตเวลา ห้า สมาชิกที่มีเครดิตเวลาขอแลกรับบริการจากองค์กรทางไลน์กลุ่ม กิจกรรมแลกเปลี่ยน ในการดำเนินงาน คณะทำงานได้ให้ความรู้ความเข้าใจ เรื่องการแลกเปลี่ยนเวลาระหว่างองค์กรกับสมาชิก และจัดอบรมพัฒนาทักษะให้กับสมาชิก โดยสมาชิกที่ผ่านการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรจากภาควิชา สำหรับการแลกเปลี่ยนมีการขอรับบริการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย ร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์ สมาชิกที่มีเครดิตเวลาสามารถใช้เครดิตแลกรับบริการสอนใช้มือถือ และบริการขอรับคำปรึกษาจากนักสังคมสงเคราะห์ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง การเสริมความคล่องตัวในการเยี่ยมบ้านผู้ป่วย และองค์กรได้รับผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การรับบริการจากสมาชิกธนาคารเวลาเพื่อช่วยทีมเยี่ยมบ้าน ทำให้ทีมสามารถดำเนินการเยี่ยมบ้านได้อย่างต่อเนื่อง ติดตามดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น ทำให้การดูแลสุขภาพจิตในชุมชนมีประสิทธิภาพและครอบคลุมยิ่งขึ้น สมาชิกธนาคารเวลาช่วยเสริมทรัพยากรบุคคล ทำให้ทีมเยี่ยมบ้านสามารถให้บริการได้ครอบคลุมมากขึ้น บุคลากรในองค์กรสามารถทำงานได้มากขึ้น เมื่อมีสมาชิกธนาคารเวลาช่วยเสริมงาน ช่วยลดภาระงานของนักสังคมสงเคราะห์และบุคลากรทางการแพทย์ การเพิ่มจำนวนครั้งในการเยี่ยมบ้านและการติดตามผู้ป่วย ทำให้องค์กรสามารถประเมินผลการรักษาและการดูแลผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำมากขึ้น นำไปสู่การพัฒนาการดูแลสุขภาพจิตที่ดีขึ้น สอง การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือในสังคม ธนาคารเวลาช่วยสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของสังคม ให้มีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพจิตของผู้ป่วย สมาชิกธนาคารเวลาได้รับการอบรมและพัฒนาทักษะทำให้มีความสามารถในการให้บริการและสนับสนุนผู้ป่วยได้ดีขึ้น สาม การสนับสนุนคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย การเยี่ยมบ้านอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ และมีความต่อเนื่องในกระบวนการรักษา การมีทีมเยี่ยมบ้านที่พร้อมสนับสนุนเสมอ ช่วยลดความเครียดและความกังวลของผู้ป่วยทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สี่ การส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะแก่สมาชิก สมาชิกธนาคารเวลาได้รับการอบรมและพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการสังคม ทำให้พวกเขามีความรู้และความสามารถในการช่วยเหลือผู้ป่วยได้ดีขึ้น การอบรมและการได้รับประกาศนียบัตรยังเป็นการส่งเสริมความภาคภูมิใจและความมั่นใจในตนเองของสมาชิก ห้า การสร้างรูปแบบการทำงานที่ยั่งยืน แนวคิดธนาคารเวลาเป็นการนำทรัพยากรในสังคมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการแลกเปลี่ยนเวลาหรือบริการ ทำให้เกิดการใช้งานทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ โมเดลนี้สามารถขยายผลไปสู่โรงพยาบาล หรือหน่วยงานสาธารณสุขอื่น ๆ เพื่อสร้างระบบการดูแลสุขภาพจิตที่ยั่งยืนและครอบคลุมมากขึ้น ปัญหาในการดำเนินงาน หนึ่ง การจัดการทรัพยากรและความพร้อมของสมาชิก การบริหารจัดการสมาชิกธนาคารเวลาให้มีความพร้อมในการให้บริการตามความต้องการ อาจเป็นเรื่องท้าทาย เนื่องจากสมาชิกมีข้อจำกัดด้านเวลาและภาระงานส่วนตัว การฝึกอบรมและพัฒนาทักษะของสมาชิกต้องใช้ทรัพยากรและเวลา ซึ่งอาจมีข้อจำกัดในด้านงบประมาณ และบุคลากรในการดำเนินการอบรม องค์กรมีเกณฑ์ประเมินในการรับสมาชิก ซึ่งส่งผลต่อการเพิ่มจำนวนสมาชิก สมาชิกบางคนอาจต้องการทำตามความต้องการของตนเองมากกว่าข้อตกลงกับองค์กร ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการประสานงานและการให้บริการที่ต่อเนื่อง สอง การประสานงาน คณะทำงานและสมาชิกบางคนอาจมีข้อจำกัดด้านการบริหารจัดการเวลาเข้าร่วมกิจกรรมเสริมพลังได้บ่อยครั้ง ทำให้การสร้างแรงจูงใจและการสนับสนุนสมาชิกอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องยาก สาม ความต่อเนื่องและความยั่งยืน คณะทำงานอาจมีข้อจำกัดด้านเวลาเข้าร่วมกิจกรรมติดตาม ประเมินผล และถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้การพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานเป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่อง การปรับเปลี่ยนการดำเนินการใดๆในธนาคารเวลาจำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารที่เกี่ยวข้องในแต่ละลำดับชั้น ซึ่งอาจทำให้กระบวนการตัดสินใจและการดำเนินงานเกิดความล่าช้า ความยั่งยืนของโครงการขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากองค์กรและสังคม หากไม่มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง โครงการอาจประสบปัญหาในการดำเนินงานในระยะยาว หลักการสำคัญของธนาคารเวลา ภาครัฐสนใจนำแนวคิดธนาคารเวลามาใช้ เพื่อรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในสังคมสูงวัยของไทย เนื่องจากผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีรายจ่ายมากกว่ารายได้ การลดรายจ่ายจึงมีความสำคัญ หลักการสำคัญของธนาคารเวลาคือ การใช้เครดิตเวลาแทนเงินในการรับบริการต่างๆ สมาชิกสามารถใช้เครดิตเวลาที่ทุกคนยอมรับเพื่อชำระค่าบริการที่มีในธนาคารเวลา ซึ่งจะช่วยให้สมาชิกมีเงินออมเพิ่มขึ้น และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการอื่นๆ รวมถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อคุณภาพชีวิต ส่งผลให้ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ธนาคารเวลาประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ได้แก่ หนึ่ง ความเชื่อมั่นของสมาชิกต่อเครดิตเวลา สอง การมีสมาชิกที่เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างสมดุล สาม ความหลากหลายของบริการ และ สี่ การบริหารจัดการที่เป็นระบบน่าเชื่อถือและยั่งยืน ชัยฤทธิ์อินเจริญ ผู้จัดการโครงการหนุนเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานธนาคารเวลาในชุมชนเขตเมืองเพื่อรองรับสังคมสูงวัย ขับเคลื่อนงานธนาคารเวลาเครือข่าย แอล พี พี และธนาคารเวลาจิตเวชชุมชนศิริราชพยาบาล การดำเนินงานโครงการ ภายใต้กระบวนการดำเนินงานทั้งการจัดประชุมในพื้นที่ ลงพื้นที่ภาคสนามอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการจัดกิจกรรมต่างๆ โครงการได้ขับเคลื่อน ห้า กิจกรรมหลัก ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เสริมสร้างให้แกนนำมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน การมีแกนนำที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานธนาคารเวลา เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของโครงการ แกนนำซึ่งเป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจในบริบทของพื้นที่ และมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน จะช่วยสร้างความไว้วางใจ เกิดความร่วมมือ และขับเคลื่อนโครงการให้ดำเนินต่อไปได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ แกนนำยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แกนนำในชุมชนจะช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของโครงการให้แก่ชุมชน และพัฒนาชุมชนในด้านความสัมพันธ์ ตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จอาทิ ธนาคารเวลาตำบลชมพู จังหวัดเชียงใหม่ แสดงให้เห็นว่าเมื่อแกนนำมีทัศนคติที่ดี และเป้าหมายที่ชัดเจน ก็สามารถนำแนวคิดธนาคารเวลามาปรับใช้ เพื่อสร้างประโยชน์แก่ชุมชนได้อย่างแท้จริง ส่วนแกนนำในองค์กรจะช่วยสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เสริมสร้างความเข้าใจ สร้างทัศนคติที่ดีในทีมงาน สามารถปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ สามารถช่วยกำกับดูแล และประสานงานในการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และช่วยนำเสนอแนวคิดการพัฒนาที่สอดคล้องกับองค์กร โครงการจึงดำเนินกิจกรรมจัดประชุมร่วมกับแกนนำเพื่อวางแผนการดำเนินงาน ถอดบทเรียน และประเมินผลการดำเนินงาน สรุปปัญหาและแนวทางแก้ไข ออกแบบการทำงานร่วมกันต่อไปเพื่อให้เกิดความยั่งยืน สอง การสื่อสารประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ หลังจากที่ได้มีการสรุปแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกับคณะทำงานในพื้นที่แล้ว การดำเนินงานธนาคารเวลาในพื้นที่นำร่องจำเป็นต้องมีการสื่อสารทำความเข้าใจแนวทางการดำเนินงาน และประโยชน์ที่จะได้รับกับสมาชิก รวมทั้งสื่อสารเพื่อให้สมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ด้วยการแลกเปลี่ยนเครดิตและบริการตามแนวคิดธนาคารเวลา โครงการจึงได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เข้าถึงสมาชิกกลุ่มเป้าหมาย ด้วยการใช้สื่อที่หลากหลาย อาทิ ป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่ สแตนดี้ โปสเตอร์ ใบปลิว แบบสอบถามออนไลน์ แบบกระดาษ และจัดทำสื่อให้คณะทำงานในพื้นที่ใช้สำหรับประชาสัมพันธ์ในช่องทางออนไลน์ ไลน์กลุ่ม Facebook รวมทั้งการขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายอย่างต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมให้มีการดำเนินกิจกรรมตามแนวคิดธนาคารเวลา การส่งเสริมให้มีการดำเนินกิจกรรมตามแนวคิดธนาคารเวลา มีความสำคัญต่อกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในด้านส่งเสริมการสร้างความรู้ความเข้าใจ ความร่วมมือ การพัฒนาทักษะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การขยายโอกาสทางสังคม และสร้างสังคมที่ยั่งยืน ด้วยการดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมปฐมนิเทศ กิจกรรมนำร่องทดลองปฏิบัติการ กระบวนการแลกเปลี่ยนบริการ ฝาก ถอน บันทึกเวลา และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ พัฒนาทักษะให้กับสมาชิก เพื่อให้เกิดแนวทางการดำเนินกิจกรรมตามแนวคิดธนาคารเวลาในบริบทที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน สี่ หนุนเสริมให้มีการพัฒนากลไก และแนวทางการดำเนินงานที่เหมาะสมกับบริบท การพัฒนากลไกและแนวทางการดำเนินงานที่เหมาะสมกับบริบททำหน้าที่เสมือนเข็มทิศนำทางไปสู่ความสำเร็จกลไกเหล่านี้ช่วยให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น โดยการปรับให้เข้ากับความต้องการและข้อจำกัดเฉพาะของแต่ละพื้นที่กลไกที่เหมาะสมกับบริบทจะส่งเสริมความยั่งยืนของธนาคารเวลาให้สามารถดำเนินต่อไปได้ในระยะยาว โครงการจึงประสานผู้เกี่ยวข้องทุกระดับและหนุนเสริมคณะทำงานในพื้นที่ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนากลไกและแนวทางการดำเนินงาน โดยจัดประชุมเพื่อทำความเข้าใจแนวคิดธนาคารเวลา จัดประชุมคณะทำงานเพื่อพัฒนาแนวทางการดำเนินงานธนาคารเวลาที่เหมาะสมกับบริบทและการลงพื้นที่ภาคสนาม เรียนรู้การดำเนินงานร่วมกับคณะทำงานธนาคารเวลา จนเกิดกลไกการจัดตั้งและดำเนินงานธนาคารเวลาที่เหมาะสมกับบริบท ห้า เสริมพลังแกนนำในพื้นที่ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานธนาคารเวลาในเครือข่าย การเสริมพลังแกนนำเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนธนาคารเวลาให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อให้การดำเนินงานเดินหน้าได้ดีขึ้น จึงจำเป็นต้องพัฒนาและใช้พลังของแกนนำในพื้นที่ ซึ่งเปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเครือข่าย จึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของการเสริมพลังแกนนำ ช่วยพัฒนาศักยภาพ สร้างแรงบันดาลใจ ขยายเครือข่าย เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จึงเป็นพื้นที่สำหรับแบ่งปันประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด พลังแห่งการแลกเปลี่ยนทำให้เกิดผลลัพธ์ที่หลากหลาย และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่แกนนำ ให้นำไปพัฒนาธนาคารเวลาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยที่ผ่านมาแกนนำได้เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาดูงานธนาคารเวลาทุกกลุ่มวัยเขตภาษีเจริญ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ห้องย่อยในงานประชุมวิชาการเสียงที่ไม่ได้ยินครั้งที่สอง และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานธนาคารเวลา รู้จัก เข้าใจ ธนาคารเวลา นวัตกรรมใหม่ของสังคมไทย